17-19 กันยายนนี้ โชว์รูมวีกรุ๊ปมิตซูบิชิสาขาบางแสน เราจะพาทุกท่านย้อนวันวานสู่ยุค 90 ไปด้วยกัน กับงานวันวานยังหวานอยู่ เราจะพาทุกท่านไปชมรถยนต์สุดพิเศษ ฉลองมิตซูบิชิครบรอบ 60 ปี พร้อมโปรโมชั่นเด็ดๆ จัดหนักจัดเต็มอีกมากมายภายในงาน ลงทะเบียนร่วมงานจับเบอร์รับของที่ระลึกสุดพิเศษ หรือว่าท่านจะทดลองขับรถยนต์มิตซูบิชิรุ่นใดประเภทใดก็ได้ รับเสื้อยืดสุดเท่แบบนี้ไปเลย ที่สำคัญไปกว่านั้น หากว่าท่านจองภายในงาน ท่านจะมีสิทธิ์จับไข่ลุ้นรางวัลมากมาย อาทิเช่น ลอตเตอรี่ หม้อหุงข้าว กาต้มน้ำร้อน และเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ